กลิ่นหนังกลับ Signature Scent จาก CC Double O สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตามคำขอครับ นั่นก็คือ Suede for Him และ for Her จาก CC Double O ครับ CC Double O สองตัวนี้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่าขอกันมานานแล้วนะ ผมก็ไม่ได้รีวิวสักทีนะ ก็มีความรู้สึกว่าไม่รู้รีวิวไปจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันมีการขอมาอย่างต่อเนื่องนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยช่องผมเนี่ยจะเป็นน้ำหอมผู้ชายใช่ไหมดังนั้นนะผู้ชายก็จะขอมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็มักจะมาในคำถามประมาณว่ามันเหมือนตัวนั้นไหมมันเหมือนตัวนี้ไหมซึ่งจริงๆแล้วพอเอามาลองนะกลายเป็นว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะผมเรียกว่ามันไม่ค่อยเหมือนของตัวไหนนะคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโดดพอสมควรนะคือกลิ่นเนี่ยถามว่ามันมี base ที่เหมือนกับ Suede ไหมคือมันเหมือน Suede นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำหอมตัวไหนที่มี Suede มันก็จะมีกลิ่น Suede แบบเนี้ยติดไปหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ขอเปรียบเทียบนะครับว่ามันเหมือนกับตัวไหนบ้างนะครับขนาดจำหน่ายนะครับของ Suede นะครับจาก CC Double เนี่ย for him กับ for her นะครับก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะเป็นผมผมซื้อ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับเนื่องจากคุ้มกว่านั่นเองนะกับราคาเนาะส่วนขนาดของผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าในเว็บไซต์จะขายอยู่แค่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะมี available หนึ่งร้อยมิลลิลิตร มาเมื่อไหร่เหมือนกันนะครับสำหรับกลิ่นนี้เนาะเรามาเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยครับ Suede for Him ครับ Suede for Him เนี่ยเขาบอกว่าเป็น perfect for all gentlemen นะครับก็คือเป็นคอนเซปต์ที่แบบว่าเป็นหนัง Suede นะครับคือเป็น signature scent of CC Double O เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคือเป็นเหมือนกับกลิ่น signature scent เลยของแบรนด์นี้นะครับ Suede for Him นะครับผมแบ่งขายมาเป็นแบบนี้นะครับก็เขาแบ่งขายมาทั้งคู่เลยนะครับร้านนี้ก็คือได้มาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับเป็นรูปแบบ อี ดี ที ทั้งคู่นะอ่า for Him นะครับกลิ่นเปิดเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ออกเป็นหนัง Suede ชัดเจนมากๆแล้วก็จะมีกลิ่นที่แบบมันจะมีกลิ่นที่คล้ายๆกับกลิ่นของยังไงเดียเป็นกลิ่นหนังที่มีความหวานอบอวลนวลๆแล้วก็มีความเหมือนอัมพันธ์นิดๆนะครับคือกลิ่นมันจะมีความแบบหวานปะแล่มปะแล่มนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆกับหนัง Suede ซึ่งดูไม่แก่ซึ่งตรงเนี้ยชอบมากๆเลยคือเป็น Suede ที่ดูไม่แก่แล้วก็มีความ woody เบาๆด้วยนะนะครับแล้วก็จะมีความแบบลักษณะกลิ่นเนี่ยมันจะดูยูนิเซ็กอ่ะคือยูนิเซ็กเลยคือเหมือนกับว่าเปิดออกมาแล้วแบบผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับมีความอบอุ่นแบบ amberic หน่อยๆแล้วก็จะมีความ floral นิดๆนะครับแต่ว่าจะน้อยกว่าของผู้หญิงนะคือของผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดว่าฉีดเทียบกันนะครับอันนี้ก็จะให้ความรู้สึกว่าของผู้หญิงจะดู fruity มากกว่าเนอะอืมก่อนที่จะมาเปรียบเทียบกันนะครับเราไปที่ Suede for Her ก่อนเลยนะครับ Suede for Her เขาบอกว่าเป็น Signature Scent from CC Double O เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น Perfect for all ladies นะครับก็คือเป็นกลิ่นที่ดู perfect สำหรับผู้หญิงนะกลิ่นเปิดของผู้หญิงเนี่ย เป็นกลิ่นที่มีความ fruity กว่านิดๆนะครับ คือกลิ่นเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันนะฮะของผู้ชายของผู้หญิงเนี่ยจะพบว่ากลิ่นของผู้หญิงจะมีความเป็นเอ่อ fruity แล้วก็จะมีกลิ่นของแอปเปิลนะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแอปเปิลเขียวหรือเปล่านะ แต่ว่าเป็น ลักษณะแอปเปิลที่ดูเหมือนเป็นหวานอมเปรี้ยวเบาๆ แล้วมีความเขียวนิดๆนะครับ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความเป็น suede ที่ค่อนข้างคมแล้วก็ดมง่ายนะ ดูไม่แก่นะครับตรงนี้ แล้วก็มีความยูนิเซ็กด้วย แต่ว่ากลิ่นเนี้ยจะออกไปในทาง feminine มากกว่าของผู้ชายนะครับ คือกลิ่นเนี่ยจะออกไปในทาง fruity และมีความ floral ที่มากกว่านะครับ กลิ่นเนี้ยของผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของผู้ชายเนี่ยกลิ่นจะออกไปในทาง woody นะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรที่ดูมีความ amberic ดูอบอุ่น ดูเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นมากกว่า แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะออกเป็นสาวที่ค่อนข้างมีความแบบสุขุม แล้วก็อบอุ่นเหมือนกัน แต่คือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความค่อนข้างเหมือนกันมากๆครับ พอ stable แล้วนะครับ สองกลิ่นนี้เหมือนกันแทบแยกไม่ออกเลยนะครับ จะแยกออกจริงๆก็คือต้องมาดมเทียบกันเองอะครับว่ามันเป็นกลิ่นที่ออกหวานเป็นผลไม้หรือว่าออกเป็น woody นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยของผู้ชายเนี่ยจะออกเป็น woody นะครับ ออกเป็น woody แล้วก็มีความแบบว่ามีความ amberic นะครับ ของผู้หญิงจะออกเป็น floral fruity นะครับนิดนึง แต่กลิ่นพื้นคือเป็น suede เหมือนกันเป๊ะๆเลย แล้วก็กลิ่นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าฉีด mix กันได้แบบว่าไม่ตีกันนะครับ เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นเดียวกันเลยนะครับ ผสมกันก็จะออกเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็น suede ที่แยกไม่ออกว่าเป็นชายหรือหญิง อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวกลิ่นนะก็เป็นอะไรที่มีความยูนิเซ็กแบบสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับสองกลิ่นนี้ เรียกว่าไม่รู้จะทำแยกกันมาทำไมนะ แต่ถ้าถามว่าตัวนี้คลุมเครือมากไหมสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายมันก็ไม่ได้มากครับ คือมันสามารถที่จะยังพอแบบแยกออกได้ว่านี่เป็นหญิงหรือเป็นชายนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะอ่ะกลิ่นนะครับก็จะกระจายตัวดีนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วก็แบบว่าจะค่อนข้างบางนะครับ แล้วเป็นกลิ่นที่เป็น skin scent ติดผิวลงไปเลย แล้วมีไอแบบรอบๆประมาณนี้นะครับ คือไม่ได้ไกลมากๆนะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบเป็นเหมือนกับกลิ่นหนัง suede บางๆนะครับ อาจจะมีกลิ่นประกอบบางอย่างที่ออกมาจาก for him for her อย่างเงี้ย อย่าง for him ก็จะออกมาเป็นแบบไม้ๆเป็น amber amber นะครับ ของผู้หญิงก็จะออกมาเป็นกลิ่นที่จะมีความ fruity หวานกว่าเล็กน้อยนะครับ ประมาณนั้น คะแนนของน้ำหอมสองตัวนี้นะครับ ขอให้เท่ากันเลยครับ คือ หกจุดห้า คะแนนครับ ก็คือเป็นอะไรที่กลิ่นดีครับ กลิ่นเนี่ยผมชอบเลยแหละ คือเป็นกลิ่นที่สามารถใช้งานได้ง่ายนะครับ versatile มากๆ คือใช้ไปทำงานก็ได้ ใช้ไปเดินเล่นชิลๆก็ได้ บรรยากาศเข้ากับห้าง เข้ากับร้านเสื้อผ้ามากๆนะครับ กลิ่นน่ะเป็นอะไรที่แบบว่าดูเป็น everyday use ได้โอเคเลย แต่ว่ามันมีข้อด้อยอยู่อย่างหนึ่งคือกลิ่นเนี้ย พอผ่านไปสักสองชั่วโมงแล้วชั่วโมงที่สามแทบจะไม่รู้สึกว่ามีการกระจายตัวอีกแล้ว คือเหมือนกับว่าจะไปค่อนข้างเร็วครับ ผมให้ work work เลยแบบหนักๆเลย สามสี่ ชั่วโมงอ่ะได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็น skin scent ที่ค่อนข้างจะบางเบานะครับ แล้วกลิ่นเนี้ยผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าใช้นะครับ ควรพกไปเติมเนื่องจากว่ากลิ่นเขาไปไวมาก คือ มันไม่ได้ติดผิวอย่างนี้ไปทั้งวันนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่ามีกลิ่นติดผิวนะ แต่ว่ามันไม่ได้กระจายตัวครับ แล้วก็การกระจายตัวของเขาค่อนข้างจะบางๆ คือกลิ่นเนี่ยเป็นกลิ่นที่ไม่ได้มีมวลหนาแน่นมากเนาะ มันก็เลยให้ความรู้สึกว่ากลิ่นนี้ดูไม่ค่อยทนนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ทนพอสมควรนะ คือมันก็ อยู่ได้เนี่ย สี่ห้า ชั่วโมงประมาณนี้ คือมันก็ดมก็ยังรู้สึกว่าจะมีกลิ่นอะ แบบติดติดผิวอยู่บางๆอะไรประมาณนี้ครับ แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าเดินไปแล้วจะโชยมาให้เราได้กลิ่นอะไรประมาณนี้ครับ คือ performance การกระจายตัวของเขาเนี่ย หลังจาก สองสาม ชั่วโมงไปแล้วคือเขาค่อนข้างน้อยอะครับ คือเป็นอะไรที่ผมคิดว่าใช้บางๆใช้เพื่อตัวเองใช้แบบไม่อยากให้ใครมาดมหรือว่าไม่ได้ต้องการการดึงดูดอะไรมากมายอันนี้โอเคครับ กลิ่นนี้ผมว่าใช้เพื่อดมเองนะครับ ใช้แบบว่าไปทำงาน everyday ใช้แบบว่าให้เราได้กลิ่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ แบบไม่ได้ต้องการการดึงดูดจากใครๆนะ อันนี้โอเคมากเลยนะครับ กลิ่นดีมากๆสำหรับ CC Double นะครับ Suede for Him และ for Her นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมจัดว่าเป็นน้ำหอมที่กลิ่นค่อนข้างดีอะแต่ว่าถ้าถามว่าจะให้ใช้แล้วแบบว่ามีเสน่ห์ดึงดูดอะไรไหมอันนี้ขอไม่คอมเมนต์ดีกว่า เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่เป็น suede ก็เป็น suede อะคือหนังมันเป็นแบบ เป็นหนังก็เป็นหนังอะเนาะไม่รู้จะบอกยังไง คือมันเป็นกลิ่นหนังที่เป็นหนังเลยอะคือเป็นกลิ่นหนังที่แบบว่าไม่ได้มีมิติอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ไปในโทนที่โอเค คือผมชอบกลิ่นประกอบเขาคือเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะทำให้รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบมีอายุมากจนเกินไปไม่น่าเบื่อนะ แต่ว่ามันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ให้ความดึงดูดเซ็กซี่อะไรมากมายนักนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะใช้นะครับ คือใช้แบบว่าเป็นน้ำหอม everyday use ใช้ในวันสบายๆนี้โอเคเลยฉีดนอนนี่โอเคนะ พูดถึงกลิ่นนี้สามารถครับฉีดนอนได้นะครับ ไม่รบกวนใครชิลๆสบายตามระเบียงบ้านอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าแนะนำเหมือนกัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ CC Double Suede for Him และ for Her ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรใครใช้อยู่นะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ติดตามกันไว้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย